แมนยูที่เธอล้อมันล่อเราแล้วนะโอ้โหเมื่อวานนี้นะครับก็แม้ผลงานหน้าคลิปอาจจะไม่ดีนะครับแต่ถ้าพูดถึงรูปเกมก็ต้องขอชื่นชมนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อวานนี้จริงๆนะครับจังหวะลุกคือรุกจังหวะไหนจะถอยคือถอยจังหวะไหนจะแพ็คคือแพ็คและจังหวะสวนกลับน่ากลัวจริงๆแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยนะครับเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับก็เอาชนะทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป2-0นะครับไม่มีวันวานให้แก้ไขครับมีแต่วันใหม่ให้ก้าวเดินนะครับวันนี้18มกราคม2569นะครับจัดเน้นจัดหนักจัดแบบเทหน้าตักกันได้เลยนะครับสำหรับพี่ๆ FC ของฟุตบอลประจำหน้าคลิปของนัดในหน้าคลิป YouTube นะครับแล้วก็ มากกว่าหน้าช่องหน้าคลิปอย่าลืมครับ นอกจากแนวทางฟุตบอลนะครับก็ใครที่อยากให้นัด ดูแลรักษาผลประโยชน์ให้เปิดใจมาเจอกับนัดในชมรมได้เลยแอปเขียวทางเข้าชมรมนะครับนัดทิ้งไว้ตรงนี้แล้วนะครับลองเปิดใจดูนะครับไม่กล้าเปิดใจไม่เจอกับความเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนนะครับมาครับวันนี้เกมคู่แรกนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 3 ทุ่มตรงนะครับวูฟแฮมตันเนี่ยจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดสำหรับคู่นี้วันนี้ขอกัดฟันไปที่เจ้าถิ่นอย่างวูฟแฮมตันนะครับแม้ว่า วูฟเนี่ยจะมีโอกาสตกชั้นในฤดูกาลนี้ค่อนข้างสูงนะครับวันนี้ถ้าพูดถึงผลงานโดยรวมหรือว่าคุณภาพของตัวนักเตะนะครับจากช่วงที่ผ่านมาแน่นอนครับด้วยอันดับคะแนนที่ดีกว่าของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดวันนี้หลายๆคนเลือกมองนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอย่างแน่นอนนะครับแต่4เกมหลังสุดจากทุกรายการของวูฟเองก็ยังไม่แพ้กับใครเลยนะครับแล้วก็2เกมหลังสุดนะครับของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเองก็ไม่ชนะใครนะครับเป็นการเสมอ1แล้วก็แพ้1ก็ดู drop ๆไปพอสมควรวันนี้รับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนเกมนี้จะเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่สนุกอย่างแน่นอนและนัดมองว่าวูฟในบ้านวันนี้น่าจะมีเซอร์ไพรส์ไม่แพ้นิวคาสเซิลนะครับให้มองเจ้าถิ่นอย่างวูฟแฮมตันได้เลยครับ คู่ที่2ครับยังอยู่กันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นเจ้าถิ่นอย่างแอสตันวิลล่าครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันสำหรับคู่นี้นะครับมั่นอกมั่นใจครับวันนี้แอสตันวิลล่าจะเก็บชัยชนะในถิ่นของตัวเองได้อย่างแน่นอนนะครับ แอสตันวิลล่าเนี่ยทั้งภาพรวมในเรื่องของผลงานนะครับก็ดีกว่าเอเวอร์ตันอยู่เยอะพอสมควรในเรื่องของ คุณภาพของตัวนักเตะระบบทีมความมั่นใจนะครับผมกำลังวันนี้ก็พร้อมเพรียงแถมเกมในบ้านนับเป็นหนึ่งจุดแข็งหลักของแอสตันวิลล่าอยู่แล้วนะครับเกินกว่า10เกมที่แอสตันวิลล่าเก็บชัยชนะในบ้านของตัวเองมาอย่างยาวนานวันนี้แนวต้านทุกอย่างเป็นอกเป็นใจมองดูแล้วไม่น่าจะผิดพลาดอะไรครับสำหรับคู่นี้เชียร์แอสตันวิลล่าครับการันตีในถิ่นวันนี้จะเก็บ3แต้มได้อย่างแน่นอนนะครับมองไปที่แอสตันวิลล่าได้เลยครับ คู่ที่3ครับเราปิดท้ายกันที่ฟุตบอลลาลิก้าของสเปนครับเจ้าถิ่นอย่างเรอัลโซซิดัดครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาร์เซโลนาไม่ต้องคิดเยอะครับเทใจไปที่ผู้มาเยือนอย่างบาร์เซโลนาได้เลยนะครับกำลังร้อนแรงจริงหลังจากเดินหน้าเก็บชัยชนะมาเกินกว่า10เกมนะครับคุณภาพของตัวนักเตะก็ยอดเยี่ยมตอนนี้อยู่ในช่วงที่มั่นอกมั่นใจสุดแม้โซซิดัดจะได้เล่นในบ้าน และไม่แพ้ใครนะครับมาถึง 5 เกม แต่ว่าด้วยภาพรวมแบบนี้ ไม่น่าจะหยุดความร้อนแรงของบาร์เซโลนาได้นะครับวันนี้ทุกอย่างก็ดูเป็นอกเป็นใจครับไม่น่าจะผิดพลาดอะไรนะครับให้มองบาร์เซโลนาครับจะบุกไปและเก็บชัยชนะได้อย่างแน่นอนนะครับ3ทีมวันนี้ ชอบเหมือนกันก็ตามมาได้เลยและอย่าลืมครับเรามีนัดกันทุกวันในชมรมใครที่อยากให้นัดดูแลรักษาผลประโยชน์ให้ทางเข้าชมรมนะครับแอปเขียวทางเข้าอยู่ตรงนี้แล้วนะครับเปิดใจมาเจอกันได้เลยนะครับค่ำคืนวันนี้ครับเชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับ